ใครจะเชื่อว่าเด็กชายขายของริมถนนธรรมดาธรรมดา กลับมีเสียงลึกลับที่สามารถหยุดทั้งโลกได้ เสียงนั้นไม่ใช่แค่ดนตรี แต่มันคือกุญแจที่ปลดล็อกความลับที่ถูกซ่อนมานับพันปี และวันที่เขาเปล่งเสียงออกมา ทั้งเมืองก็ต้องหยุดนิ่งเพื่อรอฟังชะตากรรมที่จะเปลี่ยนไปตลอดกาล เด็กชายตัวเล็กยืนอยู่ริมถนนที่เต็มไปด้วยเสียงรถพลุกพล่าน มือของเขากำลังถือกล่องขนมราคาถูกที่เขาทำเองจากบ้านเก่าๆ อากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อไหลชุ่มไปทั้งตัว กลิ่นควันรถคละเคล้ากับกลิ่นฝุ่นที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ เสียงแตรรถดังระงมเหมือนจะกลืนกินเสียงพูดของเขา ซื้อหน่อยครับช่วยอุดหนุนหน่อยครับ เด็กชายตะโกนด้วยเสียงสั่น แต่ผู้คนเดินผ่านไปโดยไม่หันมามอง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกล้าแม้จะเจ็บปวดในใจ ทันใดนั้นเสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้นจากริมถนน มันเป็นเสียงเหมือนเครื่องดนตรีที่ไม่เคยได้ยินจากที่ใดมาก่อน เด็กชายหยิบไม้เก่าๆออกมาจากกระเป๋าใบเล็ก เขาวางกล่องขนมลงบนพื้นแล้วเริ่มตีจังหวะเบาๆ เสียงนั้นแตกต่างจากสิ่งที่ผู้คนคาดคิด มันเป็นเสียงที่ก้องสะท้อนราวกับหัวใจเต้นแรงกลางอากาศ คนเดินถนนหลายคนหยุดหันมามองด้วยความงุนงง ทุกจังหวะที่เด็กชายตีออกมากลับสร้างท่วงทำนองที่ไม่มีใครเคยได้ยิน ความรู้สึกอบอุ่นและแปลกประหลาดไหลเข้ามาในใจของผู้ฟัง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกคือเสียงที่ออกมามันไม่ใช่แค่จังหวะ มันเป็นเสียงประสานที่เหมือนมาจากหลายเครื่องดนตรีในเวลาเดียวกัน ริมถนนอันวุ่นวายกลับเงียบลงทันตา ทุกคู่ตามองตรงไปที่เด็กชายเพียงคนเดียว และในวินาทีนั้น ริมถนนอันวุ่นวายกลับเงียบลงทันตา ทุกคู่ตามองตรงไปที่เด็กชายเพียงคนเดียว และในวินาทีนั้น เสียงที่เขาสร้างออกมาเริ่มดังกังวานยิ่งขึ้น มันไม่ได้เป็นเพียงแค่จังหวะของไม้เก่าๆ แต่มันกลับฟังเหมือนเสียงของเครื่องสายที่ไพเราะและลึกลับ บางคนถึงกับหยุดเดินเหมือนถูกสะกด สายลมที่พัดผ่านในยามบ่ายเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ดวงตาของเด็กชายส่องประกายแปลกตาราวกับมีแสงซ่อนอยู่ภายใน ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังหิ้วถุงตลาดหยุดยืนน้ำตาเอ่อคลออย่างไม่รู้สาเหตุ ชายวัยทำงานที่รีบเดินเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้ากลับยืนนิ่งเหมือนลืมทุกอย่างรอบตัว เด็กชายไม่พูดอะไรเลย เขาเพียงแค่ตีไม้เก่าที่อยู่ในมือ เสียงนั้นทวีความหนักแน่นเหมือนมีวงดนตรีทั้งวงอยู่ตรงหน้า แต่ไม่มีเครื่องดนตรีสักชิ้น ไม่มีใครเข้าใจว่าเสียงนั้นมาจากที่ใด หัวใจของผู้คนที่อยู่ตรงนั้นเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ บางคนถึงกับเอามือกุมอกตัวเองเพราะรู้สึกเหมือนเสียงนั้นทะลุเข้ามาในร่างกาย เด็กชายยังคงตีต่อไปด้วยใบหน้าสงบ แต่เบื้องหลังความสงบนั้นกลับมีบางสิ่งแฝงอยู่ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดบางอย่างที่ซ่อนลึกไว้ ทันใดนั้น ท้องฟ้าที่สดใสกลับมืดครึ้มลงอย่างประหลาด เมฆสีเทาปกคลุมเหนือถนนในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ลมแรงพัดกรูเข้ามาเหมือนพายุจะมาเยือน เสียงที่เด็กชายตีออกมาในตอนนี้เปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงไพเราะอีกต่อไป แต่มันเป็นเสียงที่บาดลึกราวกับเสียงร้องไห้ของผู้คนหลายร้อยชีวิต ใบหน้าของผู้ฟังเริ่มแสดงออกถึงความหวาดกลัว บางคนหายใจติดขัดบางคนหันไปมองหาทางหนี เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ก็ยังคงส่องประกายแปลกประหลาด ริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อยเหมือนกำลังพูดบางสิ่งแต่ไม่มีเสียงคำใดเล็ดลอดออกมา ทุกคนที่มองเข้าไปในตาของเขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยภาพแปลกตา บางคนเห็นบ้านที่พังทลาย บางคนเห็นเด็กน้อยนั่งอยู่ท่ามกลางความมืด บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ของใครบางคนที่ไม่รู้จัก ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพียงแค่การสบตากับเด็กชาย ความเงียบที่ปกคลุมถนนถูกทำลายด้วยเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอล้มลงกับพื้นมือสั่นเทา หยุดหยุดเถอะ เธอตะโกนแต่เด็กชายยังคงตีต่อไป เสียงนั้นยิ่งทวีความดังก้อง เหมือนเสียงหัวใจนับพันเต้นพร้อมกัน ท้องฟ้าเหนือถนนเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ นกที่เกาะบนสายไฟบินหนีไปหมด ผู้คนที่เหลือเริ่มถอยห่างแต่กลับไม่สามารถละสายตาจากเด็กชายได้ เหมือนมีกำลังบางอย่างบังคับไม่ให้หันหนี เด็กชายก้าวช้าๆออกจากฟุตบาท ทุกย่างก้าวของเขาเสียงที่ตีออกมาก็เปลี่ยนเป็นท่วงทำนองใหม่ ครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงความเศร้า แต่มันคือเสียงที่กดดันจนทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนถูกบีบอัดในอก บางคนถึงกับทรุดลงไปนั่งบนพื้น รถยนต์ที่ขับผ่านต่างหยุดชะงัก เพราะคนขับเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนรับรู้เพียงอย่างเดียว เด็กชายตรงหน้าไม่ใช่เด็กธรรมดา เด็กชายตรงหน้าไม่ใช่เด็กธรรมดา เสียงที่เขาสร้างออกมาดังก้องไปทั่วถนน ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างถูกตรึงไว้กับที่ ไม่มีใครขยับได้แม้แต่ก้าวเดียว ดวงตาของเขาส่องแสงสะท้อนเหมือนประกายแก้ว ใบหน้าเปื้อนเหงื่อแต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ ไม้เก่าๆในมือเริ่มเปลี่ยนสีทีละน้อย จากสีน้ำตาลหม่นๆกลายเป็นสีแดงเข้มราวกับถูกหลอมด้วยไฟ ผู้คนต่างเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ชายชราที่ขายผลไม้อยู่ข้างทางถึงกับปล่อยตะกร้าหล่นลงพื้น ผลไม้กลิ้งเกลื่อนแต่เขาไม่แม้แต่จะเก็บ ทุกสายตาจ้องมาที่เด็กชายเพียงคนเดียว เสียงท่วงทำนองดังขึ้นสูงเรื่อยๆ มันแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของทุกคน บางคนเริ่มรู้สึกเวียนหัว บางคนกุมหูตัวเองแต่เสียงก็ยังดังอยู่ในหัว ราวกับไม่ได้ดังมาจากโลกภายนอก แต่ดังออกมาจากข้างในจิตใจของพวกเขาเอง เด็กชายก้าวช้าๆไปกลางถนน รถยนต์ทุกคันหยุดนิ่งโดยไม่ต้องมีสัญญาณไฟจราจร ผู้ขับขี่บางคนตัวสั่นมือกุมพวงมาลัยแน่น แต่ออกแรงหมุนไม่ได้แม้แต่นิดเดียว โลกทั้งใบเหมือนถูกควบคุมด้วยเสียงลึกลับของเขา ทันใดนั้น เสียงทุ้มลึกประหลาดดังแทรกขึ้นมาพร้อมกับจังหวะที่เด็กชายตี มันไม่ใช่เสียงของไม้ แต่เป็นเสียงเหมือนกลองใบใหญ่ก้องสะท้อน ทั้งที่ไม่มีใครเห็นกลองอยู่ตรงนั้นเลย ท้องฟ้ามืดลงเรื่อยๆ สายฟ้าแลบวาบขึ้นกลางอากาศแม้ไม่มีฝนตก เด็กชายหยุดยืนกลางถนน เขาหลับตาลงช้าๆ ในวินาทีนั้นเสียงทั้งหมดเงียบลง ถนนที่เคยจอแจกลับเงียบสนิทจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจ ทุกคนต่างกลั้นหายใจรอ หัวใจเต้นแรงราวกับบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น เด็กชายค่อยๆยกไม้ขึ้นเหนือศีรษะ และฟาดลงกับพื้นถนนอย่างแรง ทันทีที่ไม้กระทบพื้น เสียงระเบิดทางอารมณ์ดังสนั่นไปทั่วบริเวณ แต่ไม่ใช่เสียงทำลาย มันคือเสียงร้องไห้ประสานหลายร้อยเสียงดังขึ้นพร้อมกัน ผู้คนที่อยู่ตรงนั้นต่างตกใจจนขนลุก บางคนถึงกับทรุดลงกับพื้นด้วยน้ำตาที่ไหลไม่หยุด ร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้านเหมือนกำลังแบ่งปันความเจ็บปวดของใครบางคน เด็กชายลืมตาขึ้น แววตาของเขาเต็มไปด้วยภาพสะท้อนของอดีต บ้านไม้เก่าที่ถูกเผาไหม้ เสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่วิ่งออกมาในเปลวเพลิง และเด็กเล็กๆที่ยืนมองโดยทำอะไรไม่ได้ ภาพเหล่านี้ฉายชัดในดวงตาของเขาราวกับเขากำลังให้ทุกคนเห็นไปพร้อมกัน เสียงดนตรีที่ก้องสะท้อนในอากาศคือเสียงความทรงจำของเขาเอง ความทรงจำที่เจ็บปวดจนเกินกว่าจะอธิบาย ทุกคนที่ได้ยินต่างรับรู้ถึงความหนาวเย็นแทรกซึมในใจ ความรู้สึกที่ไม่ใช่ของตนเองแต่กลับเจ็บปวดราวกับเป็นประสบการณ์ตรง เด็กชายยกไม้ขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงที่ดังออกมาไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นเสียงกรีดร้องโกรธเกรี้ยวราวกับสายฟ้าผ่ากลางอก ผู้คนต่างเอามือปิดหูแต่เสียงยังดังอยู่ภายในหัวใจของพวกเขา บางคนร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร บางคนทรุดลงนั่งกอดเข่า เด็กชายยืนมองทุกคนด้วยสีหน้าเรียบเฉย เหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรเลย แต่โลกทั้งใบกลับสั่นสะเทือนด้วยเสียงที่เขาสร้าง โลกทั้งใบกลับสั่นสะเทือนด้วยเสียงที่เขาสร้าง ตึกสูงรอบด้านสะท้อนเสียงนั้นกลับมาเหมือนห้องดนตรีขนาดยักษ์ย้าย ทุกหน้าต่างสั่นไหวเหมือนจะร้าวแตก นกที่บินผ่านท้องฟ้าตกใจกระพือปีกกระเจิงหนี แต่ไม่ทันไรเสียงก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง คราวนี้มันเบาลง เบาจนแทบจะเป็นเสียงกระซิบในลม ผู้คนเริ่มหายใจออกอย่างช้าๆ ราวกับเพิ่งหลุดจากการกดทับอันหนักหน่วง เด็กชายก้มหน้ามองไม้ในมือ ไม้ที่เคยเปลี่ยนสีแดงกลับกลายเป็นสว่างเหมือนคริสตัล ประกายแสงนั้นสะท้อนเข้าตาของทุกคน จนพวกเขาไม่กล้ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว เด็กชายยกไม้ขึ้นช้าๆ ครั้งนี้เสียงที่เกิดขึ้นไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา มันเป็นเสียงที่ละมุนอบอุ่นและสว่างไสว เหมือนเสียงสายลมที่พัดผ่านทุ่งดอกไม้ในยามเช้า บางคนเริ่มยิ้มทั้งน้ำตา บางคนยกมือขึ้นจับอกตัวเองเพราะรู้สึกถึงความอบอุ่นไหลเวียนในหัวใจ เหมือนกับว่าบาดแผลในใจที่ซ่อนมานานถูกเยียวยาในชั่วขณะ ริมถนนที่เคยวุ่นวายกลับสงบอย่างประหลาด ไม่มีเสียงแตรไม่มีเสียงเครื่องยนต์ แม้แต่เสียงลมหายใจก็ดูเบาบาง มีเพียงเสียงท่วงทำนองของเด็กชายที่ดังก้องอยู่ในอากาศ ท้องฟ้าที่มืดครึ้มเริ่มเปิดออก แสงอาทิตย์ส่องผ่านเมฆลงมาเป็นลำตรงที่เด็กชายยืนอยู่ แสงนั้นทำให้ร่างกายเล็กๆของเขาดูไม่ธรรมดาอีกต่อไป เขาเหมือนกำลังเปล่งประกายท่ามกลางโลกที่นิ่งเงียบ สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความตกตะลึงและศรัทธา แต่ทันใดนั้นเอง พื้นถนนที่เด็กชายยืนอยู่กลับสั่นสะเทือนอีกครั้ง รอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้นใต้เท้าของเขา แสงจากรอยแตกส่องวาบขึ้นมาราวกับมีบางสิ่งกำลังจะโผล่ออกมา ผู้คนร้องอุทานด้วยความตกใจ บางคนถอยหนีไปหลายก้าวแต่ก็ยังไม่สามารถละสายตาได้ เด็กชายหลับตาลงอีกครั้ง เสียงดนตรีที่เขาสร้างเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงก้องลึก เสียงที่เหมือนมาจากใต้ดิน เสียงที่สะท้อนเหมือนโลกกำลังหายใจ รอยแตกกว้างขึ้นเรื่อยๆ พื้นถนนเผยให้เห็นแสงสีทองไหลทะลักขึ้นมา แสงนั้นส่องกระทบผู้คนจนดวงตาพร่าเลือน เมื่อแสงจางลงสิ่งที่ทุกคนเห็นคือภาพที่ไม่มีใครคาดคิด แทนที่จะเป็นหลุมลึกหรือไฟลุก กลับปรากฏบันไดหินเก่าแก่ทอดลงไปสู่ความมืด บันไดที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนกลางเมือง เสียงดนตรีของเด็กชายหยุดลงในทันที โลกกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง ทุกคนยืนนิ่งราวกับเวลาถูกหยุดเอาไว้ เด็กชายก้มลงมองบันไดหินที่โผล่ขึ้นจากรอยแตก แววตาของเขาเต็มไปด้วยความคุ้นเคย เหมือนเขาเคยเห็นมันมาก่อนแล้ว เขาหันไปมองผู้คนรอบตัว พวกเขาทุกคนยืนมองด้วยความกลัวปนสงสัย ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดแม้แต่คำเดียว เด็กชายก้าวเท้าแรกลงบันไดหินอย่างมั่นคง ทันทีที่เขาเหยียบลงเสียงท่วงทำนองใหม่ก็ดังขึ้นเองโดยไม่ต้องตีไม้ เสียงนั้นก้องมาจากบันไดหินที่ส่องแสง ราวกับบันไดเองกำลังร้องเพลงต้อนรับ ผู้คนที่ยืนอยู่เบื้องบนรู้สึกขนลุกไปทั้งร่าง ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนรับรู้ตรงกันว่า เด็กชายกำลังเดินเข้าสู่สถานที่ที่ไม่ใช่โลกธรรมดาอีกต่อไป เด็กชายก้าวลงไปทีละก้าว บันไดหินส่งเสียงสะท้อนกังวานทุกครั้งที่เท้าเล็กสัมผัส เสียงนั้นไม่เหมือนก้อนหินทั่วไป มันเป็นเสียงเหมือนสายประสานหลายร้อยเสียงร้องพร้อมกัน ทุกเสียงดังสอดคล้องจนกลายเป็นท่วงทำนอง ผู้คนที่ยืนอยู่ด้านบนยังคงมองตามด้วยความตะลึง ไม่มีใครกล้าขยับตัว แสงสีทองจากรอยแตกส่องขึ้นมาจนทำให้ใบหน้าของพวกเขาดูซีดเผือด เด็กชายไม่หยุดแม้แต่วินาทีเดียว เขาก้าวลึกลงไปเรื่อยๆ บันไดทอดยาวราวกับไร้ที่สิ้นสุด ความมืดที่อยู่เบื้องล่างดูลึกล้ำจนไม่เห็นปลายทาง แต่ทุกก้าวของเขากลับมั่นคง ราวกับเขารู้เส้นทางนี้มานานแล้ว เมื่อเขาก้าวลงไปลึกมากพอ เสียงจากโลกเบื้องบนเงียบหายไป ไม่เหลือทั้งเสียงรถ ไม่เหลือทั้งเสียงผู้คน มีเพียงเสียงก้องลึกลับที่ไหลออกมาจากบันไดและผนังหิน เด็กชายหยุดยืนกลางทาง เขาหันมองรอบตัว ผนังหินเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เรืองแสง สัญลักษณ์ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน มันเป็นเส้นโค้งและลวดลายซับซ้อน เหมือนตัวอักษรของโลกที่สูญหายไปนานแสนนาน เขายื่นมือออกไปแตะผนังเบาๆ ทันทีที่นิ้วสัมผัส สัญลักษณ์ทั้งหมดส่องแสงเจิดจ้า เสียงดนตรีที่ก้องเบื้องหลังเปลี่ยนเป็นเสียงขับร้องชัดเจน เป็นเสียงที่ทั้งไพเราะและน่าสะพรึงในเวลาเดียวกัน เด็กชายสะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่ถอยหนี เสียงนั้นเรียกชื่อของเขาออกมา ชื่อที่ไม่มีใครรู้ ชื่อที่เขาเองก็ไม่ได้ยินมานาน คาเอล เสียงนั้นดังสะท้อนทั่วโพรงหิน เด็กชายยืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้า ราวกับเขาจำอะไรบางอย่างได้ ภาพความทรงจำพรั่งพรูเข้ามาในหัว ภาพบ้านไม้ที่ไหม้ ภาพครอบครัวที่หายไปในเปลวเพลิง และภาพใครบางคนที่ยื่นไม้เก่าๆให้เขาพร้อมพูดว่า เมื่อถึงเวลาเจ้าจะได้รู้ว่าเสียงนี้คือกุญแจ เด็กชายออคาเอลหลับตาแน่น ท่วงทำนองที่ดังอยู่รอบตัวค่อยๆกลายเป็นเสียงหัวใจเต้นแรง ทุกการเต้นสอดประสานกับลมหายใจของเขาเอง คาเอลสูดลมหายใจลึก แล้วเดินลงต่อไป เมื่อถึงบันไดขั้นสุดท้าย สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือโถงกว้างงมหือมา เพดานสูงจนมองไม่เห็นปลาย เสาหินสูงตระหง่านเรียงรายรอบด้าน กลางโถงมีแท่นหินขนาดใหญ่ บนแท่นนั้น มีเครื่องดนตรีโบราณตั้งอยู่ มันไม่ใช่กลองไม่ใช่พิณไม่ใช่ขลุ่ย แต่เป็นสิ่งที่รวมทุกรูปทรงเข้าด้วยกัน เหมือนเครื่องดนตรีจากอีกโลกหนึ่ง มันส่องแสงระยิบระยับ เหมือนรอคอยใครบางคนมานาน คาเอลก้าวเข้าไปใกล้แท่นหิน ทุกย่างก้าวเสียงดนตรีที่ก้องรอบๆโถงดังชัดขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงโหมโรงต้อนรับ เมื่อเขาแตะเครื่องดนตรีนั้น แสงเจิดจ้าก็สาดไปทั่วทั้งโถง ผู้คนที่ยืนอยู่บนโลกเบื้องบนมองเห็นแสงพุ่งทะลุจากรอยแตกขึ้นสู่ท้องฟ้า พวกเขาตกตะลึงจนเอามือบังตา ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองสว่างไสว ผู้คนต่างพากันตะโกนด้วยความตกใจและหวาดหวั่น แต่ไม่มีใครสามารถละสายตาจากรอยแตกได้ ในโถงนั้นคาเอลยกเครื่องดนตรีขึ้นแนบอก เสียงที่ดังออกมาไม่ใช่แค่ท่วงทำนอง แต่มันคือเสียงของชีวิต เสียงที่สะท้อนถึงความจริงของโลก ผนังหินรอบโถงส่องสว่างไปพร้อมกัน ภาพปรากฏขึ้นบนผนังเหมือนฉายหนัง มันคือภาพประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมเลือนไปนับพันปี ภาพสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ที่ไม่ใช่มนุษย์ ภาพเมืองที่ถูกกลืนหายไปใต้ดิน และภาพเด็กน้อยคนหนึ่งที่ถูกเลือกให้เป็นผู้สืบทอดเสียงแห่งโลก คาเอลยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาเข้าใจในวินาทีนั้นเอง พรสวรรค์ของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เสียงที่เขาสร้างไม่ใช่เพียงเพื่อความไพเราะ แต่มันคือภาษาที่เชื่อมระหว่างโลกบนดินและโลกใต้ดิน เสียงนั้นคือกุญแจที่ปลดล็อกความจริงทั้งหมด ทว่าเมื่อภาพบนผนังค่อยๆเลือนหาย เสียงอึกทึกจากเบื้องบนก็ดังลงมา เสียงผู้คนที่แตกตื่น เสียงกรีดร้อง เสียงเครื่องจักรขนาดใหญ่เคลื่อนตัว คาเอลเงยหน้าขึ้น เขารู้ทันทีว่าความลับที่ซ่อนอยู่นี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป โลกภายนอกเริ่มรับรู้ว่ามีบางสิ่งถูกปลุกขึ้นมา และผู้คนภายนอกอาจไม่พร้อมที่จะเข้าใจ คาเอลยืนอยู่กลางโถงกว้าง เสียงดนตรีจากเครื่องโบราณในมือยังคงก้องสะท้อน แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงแห่งความเจ็บปวด ไม่ใช่เสียงแห่งความโกรธเกรี้ยว มันคือเสียงแห่งการเยียวยา เสียงที่โอบกอดทั้งโลกไว้ด้วยกัน บันไดหินที่ทอดขึ้นสู่พื้นดินส่องแสงนุ่มนวล เสียงโกลาหลจากด้านบนค่อยๆเบาบางลง เหมือนทุกชีวิตบนโลกกำลังถูกกล่อมให้นิ่งสงบ คาเอลก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ผู้คนเบื้องบนเฝ้ามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่เมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นจากรอยแตก แสงสีทองก็ห้อมล้อมร่างเล็กนั้นไว้ เด็กชายยืนเงียบท่ามกลางฝูงชน ไม่มีใครกล้าขยับเข้าไปใกล้ เสียงสุดท้ายที่เขาบรรเลงดังขึ้น เป็นเสียงเรียบง่ายอ่อนโยน เหมือนเสียงหัวใจเต้นเบาๆ เมื่อเสียงนั้นจบลงรอยแตกบนพื้นค่อยๆปิดสนิท บันไดหินและแสงสีทองหายไปในพริบตา เหลือเพียงถนนสายเดิมที่เงียบสงัด ผู้คนมองหน้ากันไม่มีใครเอ่ยคำใด แต่ในหัวใจของพวกเขาทุกคนรู้สึกเหมือนกัน ว่าพวกเขาเพิ่งได้เห็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำอธิบาย คาเอลยิ้มบางๆ เขาวางไม้เก่าลงบนกล่องขนมธรรมดาที่วางอยู่ริมถนน แล้วหันหลังเดินจากไปอย่างสงบ ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีแสงประหลาด มีเพียงเด็กชายคนหนึ่ง ที่ทิ้งพรสวรรค์อันลี้ลับไว้เป็นความทรงจำในใจของทุกคน และจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครมองเด็กชายขายของริมถนนเป็นเพียงเด็กธรรมดาอีกต่อไป